ตอนนี้กำลังแพ็คของอยู่พนักงานเหลือไม่กี่คนค่ะ นะคะถูกไม่ถูกไม่สนชอบคนไลค์ค่ะขอบคุณมากโอ้โหเลขให้น้อย โอ้เสียดาย
ผมไม่คิ้ว
ถึงมีมนต์ใดถึง
แต่ไม่คิ้ว
มัดใจ ของพี่
อุ้ย แต่ไม่ขึ้นตา
ก็วันนี้ ขอคนละแชร์ มีใครเห็นเลขหางประทัดหรือยัง นะคะมีใครเห็นเลขหางประทัดหรือยัง มีไหมคะ ใครยังไม่เห็นเลขหางประทัดวันนี้หนูไปแก้บนมาที่วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี นะคะก็ พี่ๆที่งานนั่นแหละเขาเห็นกันหมดแล้วนะคุ้งนักข่าวก็ถ่ายกันไปออกคุ้งออกข่าวกันหมดแล้วเธอ แต่หนูจะให้ก่อนแต่ในกลุ่มตอนนี้หนูลงแล้วนะใครยังไม่เห็นพิมพ์ยังไม่เห็นมาเลยเดี๋ยวจะได้โชว์ให้ดูกลุ่มฟรีเข้าได้เลยวันนี้เจอแม่ด้วยค่ะที่วัดพังม่วงขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณใครอยากเห็นพิมพ์มาเลยอยากเห็นค่ะ อันนี้แพ็ควันนี้แพ็คของเองเลยใส่ของเลยปกติ ไม่ได้แพ็ค นี่ค่ะ อันนี้จ้าลอตเตอรี่ค่ะใส่เข้าไปทุกกล่องทุกใบ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปทุกกล่องทุกใบ กำไรโอมใส่เข้าไป สี่พึ่งสาลิกาใส่เข้าไป หน้าใหญ่เฮียใส่เข้าไปเยอะๆลอตเตอรี่ค่ะอุ้ยสวยด้วยเลขเนี้ยใส่เข้าไปยังไม่เห็นพิมพ์ยังอยากเห็นเลยค่ะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ลอตเตอรี่ใส่ทุกกล่อง ลอตเตอรี่ใส่ทุกกล่องอันนี้ใส่สัก2ใบ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นพิมพ์ก็ยังไม่เห็นเลยค่ะ ใส่เข้าไปแผ่นทองกำไร อาศัยธูปเข้าไป นะคะ เดี๋ยวให้แคปนะคะ อันนี้เป็นเลขหางประทัด นะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากนะคะที่ให้การต้อนรับดีมากน่ารักมากเลยหนูก็ไม่ค่อยได้เจอหรอกสื่ออะไร นะคะผิดพลาดยังไงหนูขออภัยด้วยหนูก็ไม่ค่อยได้ออกกล้องอะไรกับเขาหรอก นะออกแต่โทรศัพท์มือถือ อ่ะพิมพ์อยากเห็นค่ะเจ๊ งวดนี้ไม่จุดธูปนะคะ ให้เลขประทัดและก็เลขสูตรแค่นั้นแหละค่ะ งวดนี้หนูไม่จุดธูปนะไม่จุดค่ะ
เฮ้ย ใส่ตรง
<laughs> วันนี้หนูไม่จุดธูปนะคะดูด้วยกูใส่ไหมลอตเตอรี่เดี๋ยวลืมโดนด่าอีก
ใส่
งวดนี้ไม่จุดธูปค่ะ
ดูดดิ
เธอมีมนต์ใดถึง มัดใจ ของพี่
มันก็ดูสิเพื่อน ไม่รู้
ใส่แหวนโอมเข้าไปวงหนึ่ง
เรื่องอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกเฮีย อย่าไปคิดมากคือมึงนี่ อ่ะ ขอ 2,000 คนแม่เอ้ยฝากแชร์ให้หน่อย อันแล้วค่ะเจอะไรอัน อะไรอันหรอบ้าหรอบ้า อะไรจะขนาดนั้นเชียว อะไรจะขนาดนั้นเชียวแม่ ไม่ทันกล่องสุ่มหมดแล้วค่ะ เธอมีมนต์ใดถึง มัดใจ ของพี่ อายืนงงทันที อ่ะสวัสดี 2,200 ท่านนะคะ ใจสั่นรอกล่องสุ่ม นะไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น ไม่ต้องสั่นนะอ่ะ มองด้านหลังแล้วมันเห็นไหมเนี่ย มันชัดไหมคะ
ก็พนาเลยยี่ห้อ
ชัดไหมคะ แต่โดยส่วนตัวนะหนูชอบเลย308ชอบหนักมาก capture แล้วพิมพ์คำว่ารวยๆเลยค่ะเราจะได้รวยๆสมพรปากกันนะคะ อันนี้เป็นเลขหางประทัดของวันนี้ที่เราไปแก้บนที่วัดพังม่วงมานะคะ หนูให้ลูกเพจดูก่อนเลย ก่อนที่ข่าวเขาจะเอาไปออกก่อน นะคะ วันนี้ช่อง8ไทยรัฐช่อง3ปังปุริเย่มาอ่ะลูกเพจต้องเห็นก่อนเดี๋ยวเขาเอาไปออกข่าวก่อนลูกเพจเจ๊ฟองเบียร์ต้องเห็นก่อนนะคะ
ช่อง 3ช่อง5
ช่อง3ช่อง5ช่องไทยรัฐช่อง8อ่ะให้ลูกเพจเห็นก่อนเอาไปซื้อกันก่อนเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่17มกราคม2500หนูชอบมากเลยหนูชอบ308ชอบมาก คือเห็นเลขและสะกิดตุ่มเลย คือชอบมากกลุ่มฟรีเข้าได้เลยนะคะใครจะเอาดาวโจรพิมพ์พร้อมเลย เธอมีมนต์ใดถึง มัดใจ ของพี่ ดาวโจรพิมพ์พร้อมเลยค่ะ เสียวหลงลืมใส่ลอตเตอรี่จังเลยไม่เป็นไรนะใครไม่มีลอตเตอรี่ก็เดี๋ยวส่งให้ใหม่ ชอบ308ชอบ ชอบค่ะชอบ
มีหมดแล้ว
ใส่เองกับมือเลย
เดี๋ยวให้มันเหรอ
เอาแพ็คค่ะอีหนู เวอร์วุน
เฮ้ยเอาอันนั้นมาดิ
ใครมีอะไรถามถามได้นะคะ ใครมีอะไรถามถามได้นะคะ ใครมีอะไรถามถามได้นะ ใครข้องใจอะไรตรงไหนถามได้นะคะ308งวดนี้ไม่จุดธูป นะคะไม่จุดนะคะไม่จุดเอาเลขหางประทัดแล้วก็เลขสูตรตัวเองพอไม่จุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเลขเยอะกว่านี้เดี๋ยวคนเขาจะด่าเอาพอแล้วไม่จุดก็คือมีแค่เลขหางประทัดที่เราไปแก้บนมาวันนี้แล้วก็จะมีเลขสูตรที่เราจะให้เหมือนที่เคยให้อะค่ะเป็นตัวเดียวแบบนั้นน่ะ นะคะ ไม่จุดค่ะงวดนี้ไม่จุดนะคะธูป บอกแล้วบอกเลย ไม่ได้บ้ายอให้ลุงให้เลขอะไรนะคะ เธอมีมนต์ใดกูก็ล้อมอยู่เนี่ยแหละไม่จบสักที <laughs> ไม่จบสักทีเธอมีมนต์ใดนี่แหละกุ้งเข้ามาสิ่งอยู่ในหัวกูแล้วเนี่ย เธอมีมนต์ใดถึง <laughs> ไม่จบ เธอมีมนต์ใดอยู่เนี่ยแหละไม่จบสักที ร้องอยู่เนี่ยแหละไม่จบสักทีเธอมีมนต์ใดอยู่นี่เอง แกะให้หน่อยหมดอีกแล้วลอตเตอรี่
200
200แล้วฮะ เยอะเนาะ แป๊บแป๊บหมดลอตเตอรี่เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
บอก200
ฟังนะแม่ไม่ทันกล่องสุ่มเจ๊เลยหมดแล้วจ้าสบู่มายังค่ะ
จะบอก200
ชอบดูค่ะเจ๊ฟองสวยขอบพระคุณมากค่ะแม่
ใช่ค่ะ
มึงอ่ะ
เชื่อ มีตู้เพียงพอเวลา
พอเลยนะ
เธอมีมนต์ใด ซื้อได้อยู่ค่ะ038จ่ายเต็มมันยังไม่อ้างซื้อที่ไหนเขาเปิดกันแล้วเหรอ ซื้อลอตเตอรี่สิจ้าถูกรางวัลที่1เนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะแม่308ใช่ไหม อ่ะ808ไปขัดดอกก่อนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแจกเลยนะคะ วันนี้ซื้อมาเล่มหนึ่ง ตกอยู่ที่ พูดได้ไหม
ไม่เล่นนะ
หลายเล่มแล้วหมดแล้วเยอะละเมื่อวานอีก400อันนี้500กว่า
เปิดตรงนี้500
ปึกหนึ่งมี100 ใบ
500 ใบ
กล่องสุ่มเมื่อวานส่งหรือยัง ยังไม่ทราบเลยค่ะ
กูไปเปิดห้องไว้เลย
กล่องสุ่มเมื่อวานยังมีที่ไม่ได้ส่งนะคะ
มันนี่วะ
เว้ยยังไม่เปิดเลยโอ้ใช่ยังไม่เปิดเลยงง